อ่าครับเกมนี้นะครับ เสิร์ฟหลังเท้าล่างครับพี่นะครับ แต่ว่าข้ามฟรีสไตล์นะครับ
ห้าหลง
ข้ามฟรีนะครับข้ามฟรีนะครับหลังเท้านะครับ
เริ่มเลยครับนักกีฬาพร้อมศูนย์ศูนย์
ใช้หลังเท้าข้ามฟรีได้นะครับ หนึ่ง สอง โอ้โห เอาแล้วครับ เปลี่ยนทรงแล้วครับ
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ต่อศูนย์ โอ้โหไม่ข้ามครับ
แต้มศูนย์ศูนย์
ศูนย์ต่อศูนย์ครับ โอ้โหแปรมาพี่เอโอ้ยแป๊กครับลูกนี้ เอาแล้วครับสกอร์ขึ้นนำแล้วครับหนึ่งต่อศูนย์แล้วครับ ฝั่งทางเจ้าบ้านครับ
แต้มหนึ่งศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์ครับ เจ้าบ้านขึ้นนำแล้วครับตอนนี้ตัดมาซ้ายพี่เอหนึ่ง พี่เอสอง ลากเข้าไปซันแบ็กโอ้ยติดเกี่ยวครับแปรข้ามมาลูกแรก พี่เอสอง ติดเกี่ยวอีกโอ้โห โอ้ยแปะโอ้โหเป็นแต้มครับโอ้โหเก่าจริงๆครับเจ้าบ้านครับ อย่างพี่เดี่ยวชนครับ
แต้มสองศูนย์
สองต่อศูนย์ โอ้ตัดมาพี่เอหนึ่ง พี่เอสอง พี่เอยกง่ายๆ พี่เดียวบอกว่าปล่อยโอ้โห เป็นแต้มครับลูกนี้ เอาแล้วครับ
เดียวได้แต้ม
สามต่อศูนย์แล้วครับตอนนี้ เอาแล้วครับ
แต้มสามศูนย์
สามต่อศูนย์ครับ อัดอุ้ยหลังมาหลังเท้าหนึ่ง หลังเท้าสองเอา ยังได้หนึ่ง สอง อุยอดพี่เอหนึ่ง พี่เอสอง พี่เอโอ้โห ได้ครับลูกนี้
แต้มศูนย์สาม
ศูนย์ต่อสามครับ ตัดไปพี่อันหนึ่ง
เสีย
โอ้โหติดตัวครับ
เอได้แต้ม
เอมาแล้วครับ หนึ่งต่อสามแล้วครับตอนนี้
หนึ่ง สาม
เอาแล้วครับแผนยกซ้าย โอ้พี่เดียวหลอกครับลูกนี้
แต้มสามหนึ่ง
สามต่อหนึ่งครับ เอาแผนตัดมาซ้าย พี่เอหนึ่งพี่เอสองซันแบ็ก ลูกออกครับโอ้โห
ลูกออกครับ เดี๋ยวได้แต้ม
หลบเลยครับ
สี่ หนึ่ง
สี่ต่อหนึ่งครับว่าไงยอดแพนจะแปรไปทางไหนแปรไปทางหยอดครับลูกนี้พี่สองอ๋อ ห้าแล้วครับอ่อยหรือเปล่าครับเอร้อยเอ็ดครับเหลี่ยมหลังเท้านะครับ
แต้มห้าหนึ่ง
ห้าต่อหนึ่งว่าไง ไปหยอดมาอีกเอหนึ่งเอสองซันแบ็กหรือเปล่านี่นะครับติดเกี่ยว แต่มาหนึ่ง สอง ติดเกี่ยวอีกโอ้ติดแง่งครับว่าไงพี่เดียวซันแบ็กคืนโอ้ติดหลังเท้าโอ้โหไต่เตี้ยมครับลูกนี้ครับ
ลูกออกเดี๋ยวได้แต้ม
สองดาบไม่อยู่ครับพี่เอครับเอาแล้วครับ
แต้มเท่าไหร่เดียว หกหนึ่งนะได้แต้มแล้ว แต้มหกหนึ่ง
หกต่อหนึ่งครับ ตัดมาเจ้าแพนหนึ่ง สองซันแบ็กหรือเปล่าเรียบร้อยครับลูกนี้
ลูกดี
สุดยอดจริงๆครับลูกนี้ลากหนึ่งลากสองเข้าไปหัวเน็ต ฟาดซันแบ็กเลยครับลูกนี้
คนบ่เห็นกันสิว่าคนพม่าเด้เนาะเอนี่เนาะ หนึ่งหก
หนึ่งต่อหกครับ ไปแผนหนึ่งแผนสอง ปาดนรกโอ้โห เรียบร้อยครับลูกนี้ ลากเองกินเองครับเจ้าแพน
อ่ะแต้ม หกหนึ่ง
หกต่อหนึ่งครับ เอมาเอหนึ่งพีเอสอง จะติดเกี่ยวโอ้ยไม่อยู่ครับลูกนี้แรงครับ ด้วยความแรงครับ
เอส่งหนึ่งหก
คนก็เยอะอยู่ครับตอนนี้ครับเดินทางเข้ามาชมเรื่อยๆครับตอนนี้โอ้ยปาดหนักครับ เดี๋ยวเล่นง่ายจริงๆครับลูกนี้นะครับ
แต้มหกหนึ่ง
หกต่อหนึ่งครับว่าไง เจ้าแผนตัดมาซ้ายพี่เอหลังเท้าแน่นๆลากเข้าไปซันแบ็ก ติดแง่งอีกแล้วครับโอ้โหเจ้าแผนยกเข้ามาพี่เดียวแก้ไขเอา กลายเป็นลูกดีครับลูกนี้อ๋อแก้ไขดีจริงๆครับ
เดี๋ยวได้แต้ม
เอาแล้วครับ เตะมาเป็นลูกดีเฉยเลยครับ
แต้ม เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดต่อหนึ่งครับ ตัดซ้ายมาพี่เอหนึ่ง พี่เอสองอันแม็กติดเดียวเอาละครับ มาแล้วพี่เดียว โอ้โหเป็นแต้มครับลูกนี้
เดี๋ยวได้แต้ม
โอ้ พี่เออ้อยหรือเปล่าครับยังไม่ ขึ้นลูก ทำฟาดให้ดูเลยครับตอนนี้นะครับมีแต่ลูกซันแบ็กนะครับ
นักกีฬาพร้อม แต้มแปดหนึ่ง
แปดต่อหนึ่งครับ ตัดมาพี่เอหนึ่ง พี่เอสอง ขำแล้วครับลูกนี้โอ้โห ของไปครับ
ลูกที่เด็ดคนเดียวในประเทศไทยคำฟาด
มาแล้วครับ
เอร้อยเอ็ด
คำฟาดมาแล้วครับลูกนี้
แต้มหนึ่งแปด
หนึ่งต่อแปดว่าไงตัดไปพี่เดียวหนึ่ง โอ้ยหล่นครับโอ้แป๊กครับแต่ลูกนี้ สวนกลับได้ทุก
แต้มแปดหนึ่ง
ทุกลูกนะครับ แปดต่อหนึ่งว่าไงเจ้าแพนว่าไงเจ้าแพนตัดมาหน้าตรงนี่นะครับเอหนึ่งสอง จั่วซันแบ็กเรียบร้อยครับ ทำดีครับลูกนี้นะครับ
เอส่งหนึ่งแปด
หนึ่งต่อแปดว่าไงครับตัดหยอดไปพี่เดียวหนึ่ง เอาหยอดโอ้ยติดเอา จังอยู่โอ้นิดเดียวครับ
เปลี่ยนส่ง
เปลี่ยนทรงครับตอนนี้
แต้มแปดหนึ่ง
แปดต่อหนึ่งครับเจ้าแผนว่าไง ทีจะได้หนึ่งแต้ม จะได้แต้มสองไหมโอ้ล้นไปเป็นแต้มหรือเปล่าลูกนี้โอ้ยเสียบเลยครับโอ้ยติดเกี่ยว ตัดแบ็กแก้ไขไปโอ้โหเป็นลูกดีครับพี่เอโอ้โห
ลูกดี เปลี่ยนส่ง
ลูกนี้ครับ ทำดีจริงๆครับ
หนึ่งแปด
หนึ่งต่อแปดว่าไง ได้แต้มสองหรือเปล่ายังอยู่พี่เดียว ซันแบ็กโอ้โห
ลูกดี
ดีครับลูกนี้ เอาแล้วครับ ครูภูมิครูภูมิสวัสดีครับ มาแล้วครับทีมงานสุวรรณภูมิ บ้านนาใหญ่มาแล้วครับสวัสดีครับ แบมน้อยร้อยลีลาหมายหลังไก่ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
แต้ม แปดหนึ่ง
ไปต่อหนึ่งได้แต้มเดียวหรือเปล่าพี่เอ แปะล่างมาอ๋อลูกออกครับลูกนี้
ลูกออก เปลี่ยนส่ง หนึ่งแปด
หนึ่งต่อแปดว่าไงโอ้โหโจมานะครับโจยะโสธร
เอได้แต้ม
ทีมงานยะโสธรมาแล้วครับตอนนี้นะครับ มา
มาแทนเนี่ยแบบมาแทนเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
แต้ม สองแปด
สองต่อแปด จั่วไปว่าไงพี่ ลากเข้ามา หัวนรกอ๋อติดเกี่ยวนิดเดียวครับเกือบสวนโดนเกือบ
เปลี่ยนส่ง
ลูกโดนลูกสวนพี่เอครับ
แปดสอง
แปดต่อสองครับ เอาแล้วครับใครจะอ่านกินใครครับ พี่เออัพโอ้ทำดีครับหลังเท้าหยอดครับ
นักเตะอัจฉริยะเจ้าเอละเอียดมีทุกเหลี่ยมนะครับ
โอ
ไอ้หนูสู้ไม่ถอยแต้มสองแปด
้ย สองต่อแปดตัดมาว่าไงเจ้าแพนยกขึ้น หัวนรกโอ้โห
เปลี่ยนส่ง
เรียบร้อยดีลูกนี้ เอาละครับยังล็อกกันไปล็อกกันมาครับแต้ม ยังไม่ขยับเขยื้อนครับ
แปดสอง
ไปต่อสองครับ ว่าไงพี่เอหนึ่ง เอหลังเท้าสอง ครับโอ้โห คำฟาดไม่ข้ามครับลูกนี้
แต้มเก้าสอง
เก้าต่อสองโอ้ไม่ข้ามครับลูกนี้เอาแล้วครับ
เปลี่ยนทรง
สองต่อเก้าครับยังล็อกอยู่ครับ
สองเก้า
สองเก้าครับ ตัดไปพี่เดียวหนึ่ง พี่เดียวสองล่างมาไง โอ้ยซันแบ็กเกือบติดเกี่ยวครับลูกนี้เตะครึ่งรอบครับ
เซตครับ แต้มเก้าสอง
เก้าต่อสองครับ มาเอาพี่เอหนึ่ง พี่เอสอง ซันแบ็กโอ้โห ทำได้ดีจริงๆครับเอร้อยเอ็ดครับ นักกีฬากำลังเดินทางมาครับ ตอนนี้นะครับจะโสธรมั่งนะครับ
แต้มสองเก้า
สุวรรณภูมิมั่งนะครับโอ้หยอดมาพี่เดียวโอ้เป็นแต้มพี่เอแล้วครับ
เอได้แต้ม
หยอดได้หยอดได้ดีครับ โอ้พี่เอครับไล่มาเรื่อยแล้วครับตอนนี้
นักกีฬาพร้อม สามเก้า
สามต่อเก้าครับ ว่าไง ไล่มาแล้วสายแน่น ยกขึ้นไปพี่เดียว หลอกเป็นแต้มหรือเปล่า โอ้โหเป็นแต้มพี่เออีกแล้วครับมาแล้วครับ
เอได้แต้ม
เอาหนัด
สี่เก้า
สี่ต่อเก้าครับ อืม
เก้าสี่
เก้าต่อสี่ครับ มาแล้วครับพี่หนึ่ง พี่สอง ซันแบ็ก เรียบร้อยครับลูกนี้
เปลี่ยนส่ง นักกีฬาพร้อมครับแต้มสี่เก้า
สี่ต่อเก้าครับ พี่ยังล็อกอยู่ครับแต้มนี้ยังอยู่ที่สกอร์ สี่ต่อเก้าติดหลังเท้าเป็นแต้มหรือเปล่า ครับโอ้โหเป็นแต้มแล้วครับ
เอได้แต้ม
ห้าต่อเก้าแล้วครับตอนนี้ เอาละครับ ห้าต่อเก้าแต้มแล้วครับตอนนี้ นะครับ
แต้มห้าเก้า
ห้าต่อเก้าว่าไง โอ้ สอง โอ้ติด
ฟาว
โอ้ฟาวครับมาแล้วครับพี่เอครับไล่มาเรื่อยแล้วครับ
เอได้แต้ม แต้มหกเก้า
หกต่อเก้าว่าไงครับ สามช่วงตัวหนึ่ง สอง หยอดโอ้โหหยอดดีครับ ลูกนี้
เปลี่ยนส่ง
เป็นส่งแล้วครับ
เก้าหก
เก้าต่อหกครับ พี่เอว่าไงซาโอ้หลังเท้าสอง ซันแบ็กโอ้โหทำดีครับ
เปลี่ยนส่ง
เอาละครับล็อกกันไปล็อกกันมาครับ ใครจะนิ่งกว่ากันครับ
แต้มหกเก้า
หกต่อเก้า ยิงไปซ้าย เปิดยกขึ้น โอ้โหกระทืบครับลูกนี้ เรียบร้อยดีครับ
นักกีฬาพร้อมแต้มเก้าหก
เก้าต่อหกว่าไงโอ้ยอดโอ้ไม่ข้ามครับ
เปลี่ยนส่ง
กินกันยากครับ
แต้มหกเก้า
หกต่อเก้าว่าไง ยกไปโอ้เรียบร้อยครับ
เอได้แต้ม
มาแล้วครับเจ็ดต่อเก้าแล้วครับตอนนี้ครับ เอาแล้วครับ
เจ็ดเก้า
ตัดไปโอ
เอได้แต้ม
้ แปดต่อเก้าแล้วครับ เอาแล้วครับ
ราคาแบน
มาแล้วครับ
<laughs>
สวัสดีครับพี่สมพักครับ นะครับ
แต้มแปดเก้า
มาหรือเปล่าครับพี่สมพักครับ ฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับพี่ โอ้ยไม่ข้ามครับพี่เอครับ เอาแล้วครับห่างหนึ่งช่วงตัวครับ
เปลี่ยนส่ง แต้มเก้าแปด
เก้าต่อแปดว่าไง เจ้าแพนแปมาพี่เอหนึ่ง ลากเขาไปซันแบ็กหรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อยครับลูกนี้
เปลี่ยนส่ง
เอาแล้วครับไม่ยอมกันง่ายๆแล้วครับตอนนี้นะครับห่างแค่หนึ่งช่วงตัวครับ นี่ร้อยเอ็ดครับ
แต้มแปดเก้า
แปดต่อเก้าว่าไง พี่เอตัดไปแผนหนึ่ง แผนสอง พี่เดียวโอ้ยหลังเท้ามาติดเกี่ยวเป็นแต้มหรือเปล่าตันครึ่งรอบไป โอ้ยสวนกลับเอาแล้วครับเป็นแต้มหรือเปล่า ครับโอ้โหเป็นแต้มนะครับเหนียวจริงๆครับลูกนี้
ไม่ยอมเลยลูกดิ
โอ้โหร้อยเอ็ดเหนียวจริงๆครับ โอ้โห พี่สมพักอยู่โคราช ทีมงานร้อยเอ็ดอยู่โคราช เลยไม่ได้มา
นักกีฬาพร้อมครับแต้มเก้าเท่า
สวัสดีพี่สมพักพี่สมพักบอกอยู่โคราชนะครับ สวัสดี อ่า เจ้า
มวยน้อยก็อยู่นู่นแหละครับมวยน้อยก็อยู่นู่นแหละฝากบอกหน่อยพี่สมพักอ่ะ
คิว โอ้ยคำฟาดครับ
หลุดมาทัน
ฮะ
พี่สมพักถ้ามวยน้อยก็อยู่นู่นแหละ
อ่าพี่ถ้ามวยน้อยก็อยู่นู่นครับสวัสดีครับเจ้าทิวครับติดตามเหมือนกันนะครับ
เออ
คำฟาดมาแล้วครับโบมอเตอร์ จะแบบวันนี้มีเหลี่ยมหรือเปล่าครับ
ยังไม่มีครับ
ฝากแล้วแชร์นะครับ
น่าจะมีเหลี่ยมแปลกๆให้ดูครับวันนี้
สิบสองครับ
เหลี่ยมแปลกๆเก้าเท่าครับ
แต้มเก้าเท่า
เอ้ายอดไม่ข้ามครับเอาแล้วครับ เกม
ถ้าพี่เอต่อห้าแต้มจะลองอยู่วันนี้
กล้าอยู่ใช่ไหม
แต้มเก้าเท่า
ต้องรอแล้วครับเก้าเท่าครับ
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้คนละอย่าง
มาแล้วครับ เดินเข้ามา เออเอาติดเดียวโอ้หลังเท้าแน่นจริงๆครับ อ่ะเข้ามาไหมทีเดียวซันแบ็กเอายัง ยังจะเอาขามาเกี่ยวอีกครับพี่เอ เหนียวจริงๆครับ
เฮ้ย กลางนี่อย่างจะไม่เหนียวเถอะ
แอดมินนี่ไปนะครับถ้าเป็น ขนาดแปรยังไม่นิ่งเลย
แต้ม เก้าเท่า
เก้าเท่าว่าไง โอ้โหต้องขอแล้วครับอ่าไงวะโอ้ยออกครับลูกนี้โอ้โห
ลูกออกครับ เตรียมส่ง
ฝั่งสอง คนทางนู้นออกปากแล้วครับตอนนี้ครับเริ่มเหนื่อยแล้วครับ
นักกีฬาพร้อมแต้มเก้าเท่า
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เก้าเท่าครับพี่เอว่าไงพี่เอตัดไปหนึ่งเจ้าแพน สองพี่เดียวซันแบ็กหยอดโอ้ ดูครับดูสิครับเหนียวไม่เหนียวครับ โอ้โอ้ ร้องเลยครับพี่เดียวมาแล้วครับ เป็นแต้มพี่เอแล้วครับ
เอได้แต้ม
แซงแล้วครับสิบต่อเก้าแล้วครับ
โอ้เดี๋ยวไปเปิดเบิ่งยูทูบได้หลวงว่าหัน
หาแผลไว้ให้หน่อยนะครับ ผมมวยน้อยโอเคครับถอยมาครับเจ้าทิวครับ
แต้ม สิบ เก้า
เอาแล้วครับสิบต่อเก้าพี่เดียวหนึ่ง เอายังติดเดียวเอาเป็นเอโอ้ลูกนี้ครับ
เอได้แต้ม
เป็นแต้มพี่เออีกแล้วครับ เอาแล้วครับโดนแล้วครับ
นักกีฬาแต้มเดียวเกมครับ
เมื่อกี้ไฟชนะครับพี่เอครับชนะครับเมื่อกี้นะครับนี่เกมที่สองครับหลังเท้าล่างแต่ว่าข้ามหลังเท้าบนนะครับ
นักกีฬาพร้อม
ได้นะครับ
สิบเอ็ดเก้า
สิบเอ็ดเก้าจะเกมไม่เกมครับล็อกเก้าเลยครับพี่เอ โอ้เป็นแต้มหรือเปล่า โอ้เรียบร้อยครับอืมล็อกเก้าครับดูสิครับ
เกมครับ อ่าเตรียมให้กับทั้งสองทีมนะครับเดี่ยวไก่ชนนะครับเอร้อยเอ็ด
โอ้ พี่เอเป็นฝ่ายชนะพี่เดี่ยวและพี่แพนไปด้วยสกอร์นะครับ
นะครับ ชนะทั้งสองเหลี่ยม
ล็อกอยู่เลยครับ สิบสองต่อเก้าแต้มครับ
ว้าห่วยโอ้ย
สองเหลี่ยมครับ
ลองไปได้เมื่อนี้
กินเต็มครับเอร้อยเอ็ด